โจก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ นี่ก็อยู่เกม BioShock สองกันอีกแล้วเนี่ย ก็นี่เป็น part ที่เอ่อ part ที่ห้านะฮะอุ้ยตกใจโอ้ยตกใจเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึง ช็อตช็อตช็อตจะยิงตอนนี้เรามีหุ่นยนต์สองตัวนะฮะโคตรเทพพูดเลยจาก part ที่เราเอ้ยใจเย็นดิโอ้ย ใจเย็นใจเย็นสิคะใจเย็นสิ อุ้ยจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย ยังพูดไม่จบเลย โอ้ยมันเยอะแยะมากครับ ยัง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 มีอีกฮะ เออเออเข้าหน้า ไอ้ใจเย็นใจเย็น จะหนีไปไหนเราเออตาย มันวิ่งว่อนเลยนะครับผม โอ้มาถึงก็ได้บวกเลยทีเดียว สุดยอดนะครับ ได้เงินด้วยโอ้โห มีหงมีหัวเยอะแยะเลยนะครับแต่เก็บของก่อน เงินกระสุนกระสุน กระสุนอีกแล้ว นี่อะไร มีห้าร้อยแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่ไม่มีแล้วเฮ้ยตู้เย็นตู้เย็นเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันตู้อะไรวะไม่ใช่ มันมันเป็นป่อง <laughs> ไม่มองเป็นตู้เย็นได้ไงวะเนี่ย ไป เอ่อค้นตัวนะครับ search เอาเงินมาครับเราเรายิงเราเราไม่ยิงฟรีอยู่แล้วนะเราต้องยิงไปฟาร์มไปนะ ยิงไปโดไป มันเป็น step เอาเฮ้ยกดผิดกด F กด F ก่อนเออให้มันตื่นมา มีสองตัวนะครับพูดเลยว่าโคตรเท่จริงๆ ไปโคตรรำคาญเพลงแม่งเลย <laughs> นะ เอ่อมีอะไรให้เก็บไหมบ่มีแล้วใช่ไหม อ่ะมีนะฮะมีให้กิน มีให้ดื่ม ดื่มโอเคเพิ่มมานานะครับผม เพิ่มมานามันนิดนึง ก็ยังดีครับ โอเคให้ไปทางนี้แล้วจริงๆโอเคไป เราเคลียร์หมดแล้วนะตรงนี้ ตรงนี้คือทางไปต่อสินะโอเค part ที่แล้วเราเคลียร์ตรงนี้มาแล้วนะ มาก่อนซะอีกนะฮะ ยอด ไปเดินไป เดินวิ่งได้ไหมเนี่ยเอ้ยอะไรอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอแฮกก่อน แชะ แชะโอ้โหสุดยอดเลย อ่ามีมีหุ่นยนต์มาช่วยครับไม่ต้องยิงองค์ยิงเองเลย นะสุดยอดมีหุ่นยนต์ตอนนี้มีหุ่นยนต์อ่า ทั้งหมดสี่ตัวนะหนึ่งสอง ตรงนั้นอีกสองนะฮะเป็นหุ่นยนต์ของไอ้ที่เราแฮกเมื่อกี้แฮกได้อีกปะอยากแฮกได้อีกอะ เออไม่ต้องแล้วล่ะขี้เกียจแล้วฮะสองตัวก็พอละ คุ้มกันซ้ายขวานะครับโคตรเท่ เจอกระสุนด้วยเว้ยโอ้โชคดี ไปต่อฮะไอ้ยอย่าบังดิโอ้ยแม่งข้อเสียก็แม่งเกะกะนะฮะ ข้อเสียแม่งเกะกะชิบหายเลย ไป ถังขยะเก็บอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เฮ้ยนี่มันประตู ประตูแห่งความยุติธรรมนะ เอ้ยไม่ใช่แล้วนะมันวันพีซ มันมันเหมือนมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นเสาหรือเป็นอะไรสักอย่างเป็นอนุสรณ์นะฮะ ตอนแรกมองมันเป็นประตูนะเพราะมันมีตรงเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆที่เปิดได้นะมัน เออช่างฮะ <laughs> ช่างเหอะ ไปไหนเนี่ยไอ้ไปไหน อ๋อมาทางเนี้ยนะอืม เก็บมาไดอารี่เก็บมาก็ก็ไม่อ่านอยู่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านทีหลังเปิดประตูเปิดออกดู ว่าใครมา ปิดเองให้ด้วยนะโคตรเทพเฮ้ย ตกใจ นึงโอเคไม่มีใครนะเอ้ยมีว่ะ มีว่ะ ไปเลยลุยสองตัวลุยเลยเราฟาร์ม ฟาร์มเองไม่ต้องห่วงนะฟาร์มเอ้ยตรงนี้เรามาเอ้ยเอ้ยมาได้ไงมาได้ไงโอ้ยมาได้ไงวะ หนึ่งนะอ๋อนี่มันทางเก่ายิงเลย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 ยิงอุ้ยเหี้ยตกใจหมด อุ้ย ตายไปสักทีดิเว้ย เปลืองโคตรเปลืองเลือดนะตอนนี้จริงๆ โอ้ ไม่มีอะไรเก็บเลยใช่ไหมนี่มันทางเก่าเนี่ยเก็บหมดแล้วหรือเปล่า อ่ายังฮะได้กระสุนมานิดนึง อันนี้ก็แฮกแล้วนะ เราเลือดน้อยโอ้ยหลีกไปดิเว้ย เติมสักนิดไปซื้อเลือดสักนิดนะจริงๆอ้าวไม่ใช่นี่หว่าตู้นี้มันตู้ขายกระสุนนะ นี่ First Aid ซื้อสักหนึ่งพอนะ เดี๋ยวก็หาเก็บเอาได้อันนี้ก็แฮกมาเติมเลือดสักนิดนึง เฮีย เฮีย ย่า ได้ไรได้ First Aid มาอีกโอ้โหเป็นไงล่ะครับตามที่คาดหมาย ฮิวเก้าดอล โอเคเก้าดอล เสียไปฮะแต่เลือดเต็มสุดยอด โอเคไปต่อนะต้องใช้ตังค์อย่างฉลาด เออลืมซื้อกระสุนวะเออไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวข้างหน้าก็มีอีกนะฮะ ถ้าจวนตัวจริงๆก็ ใช้นี่เลยแลมโบ้ โอเคยังมีแลมโบ้เผื่อไว้อยู่นะแต่มันเบายังไงก็ไม่รู้อะ
So, you would drain the people of their life's blood.
เมื่อกี้มีอะไรให้ เก็บวะมันนึง มันมีอ๋อมัน เป็น
Rapture is a body, Delta.
บอกเฉยๆนะบอกว่าภาพนี้ มัน
I am the voice,
ชื่ออะไรมาจากไหน
and Big Sister is the hand.
นี่ไง First Aid อีก แล้วโอ
When Rapture speaks of you,
้ ลืมไปว่าตรงนี้มี
it says only this.
นะ
Sleep now.
ไม่น่าซื้ออ๋อ
Your day is done.
เติมอดัม ใช่ป่ะเออนี่ไงเราเติมได้แล้วเว้ย เอ่อ เฮิร์ดอัปเกรดอันนี้ลิงก์ first aid kit I not give you อ๋อคือคือใช้ first aid แล้วปุ๊บมันมันจะเพิ่มมานาให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ดิเอาอะไรดี <laughs> เอาไฟไหม ไฟก็ เอาไม่ให้หมดเลยแล้วกันไหมอืมเอาไม่ให้หมดเลย เอ้ยไม่ได้ดิเรา อ๋ออันนี้คือสล็อตนั่นเอง ยิงไฟได้แล้วเว้ย
Light up enemies to a thousand degrees.
โอเค ยิงไฟ
Warning, fire spread.
วู เออไม่เลย โอเคนะอันนี้ก็ซื้อไปอีกสักนิดนึงมันเจ็ดสิบพอดีนี่หว่า เออก็เอาดิซื้อให้หมดเลยฮะ ซื้อแม่งให้หมดนะ เจ็ดสิบพอดีโอ้โหคิดอะไรมากมายฮะใช้ไม่ให้หมดนะ ได้ไฟมาแล้วเว้ย ทุบทีอือเป็นสิริมงคลที่ดีนะ อุ้ยไหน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 อุ้ยตกใจหมด เออทุบแม่งตาย เนี่ย แป๊บนึงโอเคไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อ้าวไปไปไป อุ้ย เอ้ยอะไรอะไรเกิดเรื่องอะไรขึ้น ชิบหายแล้วไง มีบวกบ่ ใช่ไหมซื้อเลือดเอ้ยไม่ใช่ซื้อกระสุนตรงนี้นะฮะ ซื้อกระสุนอ่ามีด้วย หนึ่ง อีกสักนิดนึง อ่าโอเคพอแค่นี้แหละ อ่ามาอุ้ย ผมว่าได้บวกแล้วอ่ะจริงๆเนี่ยได้บวกจริงด้วยมาบวกเลยทีนี้ บวกเลยแล้วกันมีบอทอยู่สองตัว ไอ้ยิงยิงยิงบอทสองตัวมันช่วยเราไหมเนี่ย ไม่ได้ช่วยเลยนี่หว่า แป๊บนึงนะตัน อุ้ยหลบได้เว้ย มาเผาแม่งเลยอุ้ยโดน โอ้ยโดนโดนครับโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนไปไหนไปไหนมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรอุ้ยโยนหินข้ามข้ามกระเสาได้เหรอ ยิงยิงเผาแม่งเลยโอ้เยี่ยมสุดยอดครับ ไหนทำอะไรโดดข้ามโดดหลบมาได้เว้ย หลบหลบหลบอุ้ยถอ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 ยมันพุ่งมาโอ้ยโอ้ยโดนโดน ชิบหายแล้วเติมแม็กอยู่ใจเย็นใจเย็นนะ เอาค่อยๆสู้อุ้ยโดนอีกแล้ว ต้องใช้ไฟฟ้าแล้ววะแป๊บนึงเอ้ยเปลี่ยนยังไงวะลืมลืมอ๋อนี่ไง จะตายหาอีกแล้ว สู้ยากจริงนะมึงอะ อุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันวิ่งมาเลยแล้วอุ้ยโดนครับ อุ้ยโดนฟัน เอ้ยตรงนั้นมีถังนี่หว่าแป๊บนึง เชี่ยกระสุนหมดแล้วชิบหายแล้วไงครับ อืออืออือซัดครับ ยิงโดนไหมโดนครับอือเต็มเต็ม ไหนไหนอีกไหน หลบหลบก่อนหลบก่อนนั่นหลบได้ด้วยโอ้โหชิบหายแล้วเกือบโดนนะ ตายตายตายดิต่อยแม่งเลยลงไปต่อยแม่งเลยตัวตัวบ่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  เกือบตาย โอ้ย
Holy moly.
เกือบตาย <laughs> พูดเลยนะ ซื้อเลือดเลย ซื้อกระสุนอีกเลย อืม อ่ะ ซื้อ อ่ะ อีก อ่า โอเค
Son, not even a big sister can keep you down.
ซื้อเลย <laughs> เกือบตายจริงๆนะฮะ
Well, come on back and melt the ice and we can say goodbye to this two-bit carny ride.
แป๊บหนึ่งนะ เราดูดมาจาก ประตูนี้ใช่ไหม หรือ หรือเปล่า หรือว่ายังไง ต้องประตูที่พังเดี๋ยว เออ ตรงนั้น ใช่ใช่ ผมจำได้ว่ามันมี first aid อยู่นะ ผมอยากได้ของฟรีจริงๆ อยาก เชี่ยอย่าบังกูดิ มึงไม่ได้ช่วยอะไรเลย เมื่อกี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยอ่ะ จริงๆ ไอหุ่น robot อ่ะ เหมือน เหมือนจะช่วย แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มัน มันเหมือนแบบ มันไม่สนใจพวก bot เลยอ่ะ ไป เราไปเอา first first aid นะ เดินทางมาเอา first aid อย่างเดียวพอ นี่ไง ของฟรีใครๆก็ชอบนะ ไป รีบไปเว้ย <sighs> กด Q เปลี่ยนพลัง โอเค พอ พอจำได้อยู่ อ่า เป็นไฟฟ้าเนี่ยแหละเฮ้ย เป็นไฟดีกว่า ลอง ลองของใหม่ ไหนไฟวะ เออ มา พาร์ทนี้บวกฮะ บวกมันเลยทีเดียว มาถึงก็ได้บวกเลย เดินไปเรื่อยๆนะ เดินยาว เกมนี้ไม่มีวิ่งเหรอ นี่เก็บยัง เก็บแล้ว นี่เป็นทางที่เราผ่านมาทั้งหมดเลยนะ เหมือนเราจะกลับไปนะ กลับไปไหนก็ไม่รู้ฮะ บวกยาวจริง จะบวกอีกบ่หรือว่าไง เอ่อ มีกระสุนโคตรเทพนะจริงๆ เออ มีไหนอีก เอ้ย หลีกไปดิ น่า ให้ขึ้นรถไฟเหรอ ใช่ไหม อ๋อ มาเผา อ๋อ แล้วก็เราก็ไปต่อได้
Outstanding, sport.
สุดยอดไป เลย
You're proven to be quite a windfall. Now just open the train tunnel from the security booth there,
ข้างใน มียามานานะฮะ
and I'll come out and jump on.
คือ คือเราต้องขึ้นรถไฟไปต่อ อ้าว ยัง ยังเว้ย ยัง ยัง เราต้องเปิดประตูก่อนนะฮะ เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา เอ้ย ใครอะ แป๊บนึง มีใครมา มีใครมา ออกได้ไหม
I like to look a man in the eye when I give him my word.
ไม่ได้ ด้วยไง
You and me, kid,
ชื่อ ซินซินแลนะ
we're going places.
ซิงแล เอาไปเฉยเลยอะ แล้วเราอะ เฮ้ย
I had thought you some golem of Sinclair's,
เอ้ย แล้ว เราอะ เอ้ยมันขึ้นรถไฟไปเฉย เลยอะ
brought here to hold Rapture's arms while he rifles through her pockets.
อุ้ยชิบหายแล้ว ไง เอาบอล่ะ
No, you are aware of your plight.
มัน
Who, I wonder,
มัน มันจะ พยายามพังเข้ามา
would be so cruel
เก็บไม่ได้ด้วยมานาเต็ม
to force a mirror on a man with no face?
เผาแม่งเลย บอนะ
Lem was
เผาแม่งเลยมา
Come out shooting and start the train.
เผาบออืออือไม่เด อืออืออือไม่ตาย ไม่ตายฮะทุบอีกทีไม่ตายเหรอไม่ตายเออหุ่นยนต์แม่งสองตัวโคตรดีพูดเลย จริงๆมีสองตัวนี่แบบ ไม่ต้องทำอะไรเองอะฮะ <laughs> โคตรคุ้มอะพูดเลยแต่มันจะพังแล้วว่ะ มันจะพังแล้วว่ะโหไม่น่าเลย ขอโดก่อน อันนี้ก็ไม่มีแล้วละ นี่เก็บหมดยัง โอเคหมดแล้วไปไปต่อนะ โอ้ย ใช้มานาให้หมดเลยไหมแล้วก็เก็บ โอ้ย ชาร์จมานานะแล้วก็มาเก็บไอ้นี่ โอเคเต็มเหมือนเดิม ซุกยอกเลยทีเดียว นั่นคือรถไฟโอเค เออพันนี้จบไวเว้ย <laughs> วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ไปออกรถ จบไวๆหน่อยก็ดีนะ <laughs> ไป ลงน้ำไปเลย เย้